สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิ๊กก็มาขายของอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ขายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิ๊กก็จะมาให้ทุกคนดูนะคะเอ่อเวลาขายของเสร็จแล้วเนาะแล้วก็คนที่เขาเก็บของเสร็จนะคะ เขาก็จะทิ้ง นี่นะคะก็จะมีตู้นะคะเห็นไหมคะทุกคน นี่เนาะ ตู้นั่นนะคะ เป็นตู้เก่านะคะที่เขาเอ่อเขาเขาไม่เอาแล้วนะคะ แต่ว่าสภาพยัง สมบูรณ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคนก็เมื่อกี้นะคะกิ๊กก็ไปขน <laughs> กิ๊กก็ไปได้เอ่อ เก้าอี้มานะคะ เก้าอี้เอา เอ่อได้สามตัวนะคะ ก็เป็นเก้าอี้ที่คล้ายกันนะคะ กิ๊กจะเอามานั่งเอามานั่งข้างนอกนะคะ นั่งตากแดดนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ไม้นะคะ เป็นเก้าอี้เก่าก็ คือสภาพคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็คือแบบ สภาพดีมากนะคะ ทีนี้ กิ๊กจะมาเล่าว่าที่นี่นะคะเป็นที่ขายของเป็นรันเวย์นะคะ ก็มาขายสองเดือนเขาจะจัดครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นงานเฟอร์นิเจอร์งานของเก่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ค่าเข้าก็อย่างที่กิ๊กเคยบอกไปแล้วนะคะ ก็ค่าเข้าก็หลายบาทเหมือนกันนะคะ ก็แปดสิบ ประมาณแปดสิบปอนด์นะคะ ที่มาขายเนาะ ทีนี้ พอคนไหนที่เขาไม่เอาของเนาะเขาก็จะมาเขาก็จะเอาวางไว้อย่างนั้นนะคะ เขาก็จะไม่เอาไปเนาะ แล้วเอ่อสำหรับคนไหนที่เอ่อรถ รถตู้หรือว่ารถของเขาที่เอามานะพื้นที่เหลือนะคะ เขาก็จะเอาไปนะคะสำหรับกิ๊กได้เก้าอี้สามตัวค่ะทุกคน ได้เก้าอี้สามตัวเนาะวันนี้เป็นแบบฝนตกด้วยแหละ ก็เลยแบบว่า คนก็เก็บของไม่ทันเนาะอันไหนที่แบบว่าเขารีบๆนะคะ แบบพอพอเขารีบแล้วทีนี้เขาก็แพ็คไม่ทันเขาก็เลยแบบ เอ่อพื้นที่ไม่พอนะคะ <laughs> เขาเลยก็เลยเอ่อเอาตู้เอาของอะไรแบบ เอ่อที่มันเก็บไปไม่ได้นะคะ ที่มันชิ้นใหญ่ๆนะคะเขาก็วางไว้ให้คนไหนอยากได้ก็มาเอาไปได้เลยนะคะ ก็นี่นะคะ คือของฟรีก็มีนะคะที่นี่นะคะ พอเขาขายเสร็จเนาะ ก็อย่างตาม car boot อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มี car boot หนึ่งที่กิ๊กเคยไปถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ให้เอาเอาของทิ้งไว้ที่ car boot นะคะ เพราะว่าเอ่อ เขาขี้เกียจเก็บนะคะ บางคนเอ่อบางคนเอ่อ บางคนเขาเอาของทิ้งไว้แล้วทีนี้เขาคิดว่าจะมีคนมาเอาต่อไปนะคะ คือ ก็ไม่มีคนมาเอาต่อไปนะคะ แล้วทีนี้เจ้าของที่หรือว่าคน พนักงานที่คอยโบกรถที่นั่นเนาะเขาก็ เขาก็ บอกว่าไม่ให้เอา ของทิ้งไว้แล้วนะคะให้เอาเก็บไปทุกอย่างนะคะเขาไม่ให้มี ขยะอยู่ที่นั่นนะคะเพราะว่าขยะมันเยอะมากนะคะกลายเป็นขยะเนาะถ้าเกิดไม่มีคนเอาไปนะคะก็หลายคาบูธนะคะที่แบบว่า เอ่อที่เอาทิ้งไว้ได้นะคะก็ นี่นะคะกิ๊กก็เอามาให้ทุกคนดูนะคะว่าเอ่อ ที่นี่ที่เขา เอ่อขายของเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งของกันนะคะของฝั่งนนก็มีนะคะทุกคนฝั่งฝั่งนนก็มีตู้เนาะเดี๋ยวกิ๊กจะให้ดูนะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นตู้เนาะ เอ่อ เป็นตู้แบบว่าเป็นตู้กระจกนะคะสงสัยมีคนเอ่อมาเอากระจกไปแล้วนะคะก็เลยทิ้งตู้ไว้เนาะเพราะว่ากระจกเอ่อเอาขึ้นรถง่ายนะคะเป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะตู้ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวกิ๊กจะซูมให้ดูเนาะ นั่นนะคะ ก็เป็นตู้นะคะอันนั้นยังแบบสมบูรณ์เหมือนกันนะคะแค่กระจกตอนที่กิ๊กไปเอาเก้าอี้นะคะ เอ่อก็ มีกระจกอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้กระจกเขาเอากระจกไปแล้วเนาะ ค่ะก็เอามาฝากทุกคนเอ่อเผื่อใครที่เอ่อยังไม่รู้นะคะก็เอามาให้ทุกคนดูนะคะแบบบางทีแบบแปลกๆแบบไม่เคยเห็นหรือว่าเอ่อข้องใจนะคะหรือว่าคนไหนที่มาที่นี่นะคะแล้วเห็นคนเอาของทิ้งไว้นะคะเราจะเอาไปก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีคนอยู่ใกล้ๆนะคะเราต้องถามเขาก่อนนะคะว่าเอ่ออันนี้คุณทิ้งหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะบางคนเขาก็ยังแพ็คไม่หมดนะคะหรือว่าบางคนก็ไม่ใช่เจ้าของนะคะแต่แบบหวงก้างนะคะ ก็นี้นะคะฝากไว้ ให้ทุกคนได้รับฟังนะคะว่าเอ่อ เขาเอาของทิ้งไว้ทำไมนะคะก็ ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ <laughs> อาจจะวกวกวนๆหน่อยนะคะเพราะว่าเอ่อ ตื่นเต้นนะคะวันนี้คือรีบแพ็คของมากเลยนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนมีอะไรจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ